ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ
อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงนะครับพาทุกท่านมาอยู่ที่นี่เลยฮะพุทธมณฑลสาย 2 นะครับผมที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารร้านหนึ่งครับที่เฮียซ้งเขาบอกว่าอร่อยมากอยากจะแนะนำสุดๆนี่เลยฮะกับร้านข้าวหมกไก่สยามครับสาขาที่เรามาวันนี้คือสาขาพุทธมณฑลสาย 2 ครับติดกับธนาคารกรุงไทย4แยกทศกัณฐ์นั่นเองนะฮะร้านนี้เนี่ยเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับมีประวัติยาวนานมากว่า 28 ปีเลยนะปัจจุบันนะฮะข้าวหมกไก่สยามเนี่ยมีถึง 10 สาขาด้วยกันนะครับผมและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ขอแนะนำเป็นข้าวหมกไก่นี่ครับน้ำจิ้มทำเองนะครับนี่เลย ข้าวเขาเนี่ยจะมีความหอมและอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ว่าก็คือข้าวเขาแห้งเนื้อไก่เองอยากจะบอกว่าหนึ่งก็คือจุยซี่เพราะว่าเขาเนี่ยเลือกส่วนก็คือส่วนสะโพกแล้วก็น่องนั่นเองมาทำได้ด้านในเนี่ยจะมีความนุ่มและตัวหนังเนี่ยทำมากำลังดีไก่คุณสามารถเลือกส่วนได้นะว่าคุณอยากได้ส่วนไหนก็บอกที่ร้านได้เลยเมนูต่อไปกันดีกว่าท่านผู้ชมข้าวหมกเนื้อทุกท่านนี่ ไม่ได้ทานรสชาตินี้มานานรสแบบ original จริงๆอ่ะไม่ได้อุ้มน้ำจนเกินไปนะมันจะมีความแบบจุยซี่เล็กๆน้อยๆอยู่ด้านในเวลากัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีความนุ่มละลายในปากและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยากจะเพิ่มรสชาติเนี่ยก็ใส่ตัวน้ำจิ้มเขาเนี่ยราดลงไปสักนิดนึงเท่านั้น เท่านี้ก็ทำให้จานนี้เนี่ยดูกลมกล่อมแล้วก็ดู perfect ขึ้นมาได้ทันทีเลยครับเมนูต่อไปกันดีกว่าท่านผู้ชมกับซุปหางวัวครับผม ใช่เลย มันจะเป็นรสชาติที่ครบรส รสชาติดี แล้วก็ใช้วัตถุดิบครบถ้วนตามแบบ original เลย และที่นี่เขาก็ยังใช้เป็นหม้อตุ๋นแรงดันอีกด้วย ฝากไว้เลยครับกับซุปหางวัวครับผม ใครที่ชอบทานข้าวหมกไก่นะนิกฝากร้านนี้ไว้เลยนะฮะเขามี 10 สาขาด้วยกันนะ วันนี้ที่นิกพามาคือสาขาพุทธมณฑลสาย 2 กับร้านข้าวหมกไก่สยาม สาขานี้เนี่ยจะติดกับธนาคารกรุงไทยนะฮะ หรือว่าอยู่ก่อนที่จะถึง 4 แยกทศกัณฐ์นั่นเองนะฮะ ร้านเขาเนี่ยเปิดทุกวันนะตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ แล้ววันนี้อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับ ก็นี่เลยฮะ ผลิตภัณฑ์จากชาตรามือครับ วันนี้เนี่ยนิกขอแนะนำเป็นนี่เลยฮะอเมริกาโน่ครับ ปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยฮะ กาแฟตรามือนะ มีทั้งแบบกาแฟผสมตรามือครับ เหมาะสำหรับชงเมนูกาแฟโบราณ เช่น เมนูกาแฟเย็นหรือว่าโอเลี้ยงนั่นเองนะฮะ และเมล็ดกาแฟอาราบิก้าครับ ชนิดคั่วเข้มนะฮะ เมนูอเมริกาโน่เนี่ย หอม อร่อยเข้มข้นแน่นอน หาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือ 140 สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada แค่ search ว่าชาตรามือ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @ชาตรามือนะครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada ครับ แค่ search ว่า Herbal House_official เท่านั้นเอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ ว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ